คือมันอาจจะเราอาจไปเจอเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดแล้ว
เราจะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ยังไง
ไม่มีสติแล้วคุณก็สติหลุดแล้วคุณก็แก้ปัญหาไม่ได้
เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องอุบัติเหตุจากการขับรถของเราอย่างเดียว
แล้วก็คิดว่าเป็น skill ที่ก็ สำคัญ
ผมก็อยากที่จะมารู้สึกเองว่าจริงๆการที่คนเขาพูดว่า oversteer ต้องทำแบบนี้ understeer ต้องทำแบบนี้ จริง ๆ แล้วมันทำยังไง
มาทำการอบรมครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะฮะที่ได้มาทำการอบรมซึ่ง ครั้งแรกมาก็ตื่นเต้นครั้งนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับ <laughs> ก็ขับรถปกติครับโดยก็ไป ขับไปทำงานไปรับส่งลูกไปธุระส่วนตัวเงี้ยก็ใช้อยู่ประจำอะ
สำหรับผมเองผมว่าผมเป็นคนขับรถค่อนข้างเร็ว ก็คือไม่ใช่เป็นประเภทซิกแซกไปมา แต่ว่าถ้ามันมีถนนที่โล่งพอและปลอดภัยพอเนี่ยคิดว่าน่าจะถือว่าเป็นคนขับรถเร็วคนหนึ่ง
ส่วนผมผมก็คิดว่าผมเหมือนคุณพ่อนะครับ ผมก็ขับรถเร็วเหมือนกัน
ไม่ฮะปกติครับ
ตอนเด็กๆอาจจะอย่างนั้น
<laughs> ตอนนี้ไม่เด็กแล้ว
ตอนนี้แบบsafe ดีกว่าค่ะ
<laughs> ครับ ที่สนใจที่นี่ก็เพราะว่าเหมือนกับต้องผมจะขับลงใต้บ่อยขับไปกระบี่ขับไปภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็สนใจเรื่องความปลอดภัย แล้วก็คิดว่าเป็น skill ที่ก็ สำคัญแล้วก็น่าจะดีที่จะมีอยู่ใน toolbox ของเราถ้าสมมติว่าต้องใช้จริงๆคือถ้าให้ดีก็ไม่อยากจะใช้ครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆแต่ก็ถ้าสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นก็อยากจะทำให้เป็น
เกิดสถานการณ์เราจะได้รู้ว่าต้องทำยังไงเราจะได้ไม่ panic อย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นการแบบ oversteering หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าหากว่าไม่เรียนมาก่อนก็คงแบบpanic กลัวว่าจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันอาจจะเราอาจไปเจอเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดแล้วเรารู้ว่ามันจะต้องแก้ยังไงอะครับมันจะทำให้เรามีทักษะในการ คิด
อุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเห็นจากหน้าข่าวจากสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับ แล้วผมก็คิดว่าสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในวันนี้เนี่ยมันเข้าไปช่วยอย่างน้อยก็คือเราแล้วก็คนที่อยู่ในรถของเรานะครับในการที่จะมีทักษะแล้วก็มีความเข้าใจที่ดีว่าเมื่อสถานการณ์เหล่านั้นมันเกิดขึ้นกับเราเองเนี่ยเราจะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ยังไง
ผมก็อยากที่จะมารู้สึกเองว่าจริงๆการที่คนเขาพูดว่า oversteer ต้องทำแบบนี้ understeer ต้องทำแบบนี้ จริง ๆ แล้วมันทำยังไง แล้วก็จริง ๆ แล้วมันรู้สึกยังไงครับ วันนี้ก็ได้มาลองรู้สึกว่าอ่ะพอล้อหลังเริ่มเสียtraction ต้องทำยังไง ความรู้สึกมันเป็นประเภทไหนอย่างเงี้ยครับ เวลาเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่ๆก็จะช่วยบอกว่าอ่ะอย่างนี้นะเราเบรกเร็วไปนะ เราเลี้ยวพวงมาลัยเร็วไปนะ อย่างของผมเนี่ยผมก็จะชอบตกใจ เวลารถกำลังวิ่งเข้ามาแล้วมีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้าครับผมก็จะรีบหักเลยแต่พี่เขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าหักเร็วล้อก็จะได้ traction น้อยลง รถก็จะยิ่งสไลด์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ feedback จากพี่ๆครับ
สิ่งที่เราทำในวันนี้เนี่ยมันก็ไม่สามารถแล้วก็ไม่ควรด้วยที่จะไปทำเอง โดยที่ไม่มีผู้เชี่ยวชาญหรือผู้มีความรู้
ใช่เลย
คอยให้ข้อแนะนำ
สำหรับผมน่าจะเป็นเรื่องสติมากกว่าฮะเหมือนกับได้สติเพราะว่าเหมือนกับพอมันเกิดขึ้นแล้วแล้วเราก็ไม่ไปกลัวมัน แล้วพอมันเกิดขึ้นจริงก็คิดว่าน่าจะมีสติพอที่จะสามารถที่จะรู้ด้วยว่าให้ทำยังไงได้ต่อ
จริงๆก็ตื่นเต้นทุกอันเลยนะคะ
ดูทุกคนนะ
ก็เหมือนจำลองสถานการณ์ว่าแบบถ้าเรา
แต่
เจอจริงๆแล้วเราแบบทำยังไงแล้วมันก็คือความเร็วก็คือแบบขนาด60เรายังตื่นเต้นเลยอะไรเงี้ยแล้วถ้าแบบปกติเราขับรถ100กว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้บูมขอก่อนได้ไหมครับ <laughs> ผมชอบ Station Oversteer ครับ ผมชอบมาก มันเป็นความรู้สึกแบบ มันคือเรากับรถของเรา มันเป็นได้ความรู้สึก feedback จากรถ จากล้อหลังกำลัง lose traction แล้วนะ counter steer แบบนี้นะ ปล่อยคันเร่งตอนนี้นะ อะไรเงี้ยครับผม
คือโดยปกติเราขับรถเร็วเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวซ้ายรถเราเลี้ยวขวารถเลี้ยวขวาเนี่ยเราไม่รู้สึกถึงไอ้เรื่องการ lose control เราบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่มันจะ lose ทำให้เรารู้ได้ว่าเฮ้ยถ้าในชีวิตจริงเราอะประมาณนี้นะ ผ่อนแล้วนะอย่าเกินกว่านี้เพราะนั่นกำลังจะข้ามเส้นที่เป็น lose control แล้ว ครับผมคิดว่าตรงนี้สำคัญ เราในฐานะคนขับรถเนี่ยนะครับถ้ามีโอกาสที่เราจะได้ฝึกในสิ่งเหล่านี้นะครับมันก็คือหลักประกันอันหนึ่งที่คนที่นั่งหลังพวงมาลัยแล้วก็อยู่ในรถคันเดียวกับเราหรือหมายถึงรถที่อยู่รอบข้างเราด้วยใช่ไหมครับ จะเกิดความปลอดภัยในการใช้ท้องถนนซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีคนใช้ร่วมกันจำนวนมากนะครับ
หลายหลายครั้งที่ไปเจอปัญหาระหว่างทางแล้วคุณ ไม่มีสติแล้วคุณก็สติหลุดแล้วคุณก็แก้ปัญหาไม่ได้ แต่พอมาตรงนี้แล้วมันเป็นการฝึกเบื้องต้นนะฮะมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดกับคุณก็ได้ แต่ว่าคุณได้รู้แล้วว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย คุณจะแก้ไขยังไง
เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องอุบัติเหตุจากการขับรถของเราอย่างเดียวอย่างที่เราเห็นมีของหล่นจากทางด่วนมีของหล่นจากรถบรรทุกข้างหลังอะไรเงี้ยวันนี้เรามีโอกาสได้ฝึกว่าพอมันหล่นลงมาหน้าเราแล้วเราต้องทำยังไงอะไรคือสิ่งที่ถูกอะไรคือสิ่งที่ไม่ถูกอะไรเงี้ยคนทุกคนที่ขับรถควรจะมีโอกาสได้ทำสิ่งเหล่านี้
อันนี้เห็นด้วยครับ
อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตแหละเพื่อให้มันเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ครับ
คือควรมีทักษะนี้ในชีวิตอยู่แล้วค่ะถ้าคุณได้ใช้ชีวิตบนท้องถนนได้ขับรถค่ะค่ะควรมาเรียน
แล้วก็สนุกมากครับ มาแล้วก็ได้เรียนรู้เยอะแล้วก็สนุกมันไม่ใช่เหมือนกับแล้วเราได้ทำจริงๆได้ประสบการณ์จริงๆเราไม่ได้แค่มานั่งฟังในห้องเรียนอย่างเดียวเราได้เหมือนกับได้ขับรถจริงๆแล้วก็เจอสถานการณ์นี้จริงๆก็แนะนำให้มาครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ